ฝนตกตอนบ่ายคลายเครียดเลย
เขาไม่มีเขาไม่มีที่สาม เขาไม่มีที่สาม เออนั่นแหละแล้วแล้ว เขาไม่มีที่สามเขาไม่มีที่
เขาไม่มีที่สามรวม
มอบแค่หนึ่งก่อน
ตามที่โอ๋อย่างนี้แหละอยากก่อน จิ้นเหรอล่ะ
ก็มีก็
เมื่อวานนี้
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ เด็กชายเจษฐาพลพลงามพบคุณครูธนาวดีที่กองบริการครับเด็กชายเจษฐาพลพลงามพบคุณครูธนาวดีที่กองบริการครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
กูจิ๋วมัวแต่กินกูจิ๋วมัวแต่กินเนี่ยมารับเอาอันนี้เร็ว
สรุปแล้วไปให้น้องปิงเลยค่ะ พี่ดู
เข้าใจไหมนี่เขาไม่มีชิงที่สามที่สาม
เราเรื่องอะไรข้าเองจะรักข้าเกินตายหมด
กีฬาทุกประเภทไม่มีชิงที่สาม
ยังไงฉันจะต้องแต่งงานกับพี่หลวงแล้วเองไม่รักข้าเลยยังไงสร้อย พี่ฟังเลยนะผู้ชายที่ฉันจะรักต้องทำให้ฉันสุขสบาย พี่คงไม่มีปัญญาหรอก
รอบหนึ่งกับสอง
สร้อย
ค่ะ
สร้อยฟังพี่ก่อน
ที่สามมาแยกออก
อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะ
แยกออกมาปั๊บแล้วค่อย
พี่มัน เราอะคือทำบุญร่วมกันมาเพียงเท่านี้ ดูแลตัวเองด้วยนะพี่ฉันไปแหละ
เอารางวัลที่ แต่ก็ มาแบ่งเป็นเอาสีแดงเอาไปสีฟ้าเอาไป
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง ห้า ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็น สุสาน ขอ ทิ้งไปรักลิ้นของหลวงไม่รู้ความสูงจะแลกลานอยากมีสุสา มความรักกัน ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนรำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เกิดมีหัวใจเรา วิญญาณหยุดทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตาย ดีกว่า
ในสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามไรรุกราแล้วเป็นเลยได้ ทหารอากาศองอาจทนอ ปกป้องฟ้าไทยไกลรงพื้นใหญ่เทิดไว้สูง จะอยู่หรือตายจะร้ายหรือดี ไม่เคยได้นี้ ชีวิตย่อมมีไว้เป็นเบื้องต้น ลูกทัพอากาศสามารถวิชา เก่งกล้าทุกคน แต่แปลกที่คนจีบสาวไม่เป็น ทับบกทัพเรือตำรวจไม่เหลือเรื่องแต่นักหนา ทำไมไม่ สภา จึงหาแฟนได้ยากเย็น มองเห็นสาวสาวเดินเดี่ยวจะเที่ยวก็เที่ยวไม่เป็น จีบสาวมันยากมันเป็น อยากเป็นก็ขับเครื่องบิน
Four, three, two, one.
Na rede, na rede, na rede.
So I can
Life is down, I reach today, without tomorrow. All the time in the space, there's no space, no fear of sorrow. Is it true that you want?
เดี๋ยวให้เขาวิ่งออกสนามกันเขาอยู่ อยู่นี่นี่ เกียรติเกียรติ นักกีฬาวอลเลย์บอล